คือเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ แล้วก็ปวดไมเกรนมาเกือบ 10 ปี ปกติจะไปนวดคอกับบ่าค่ะ สัปดาห์ละครั้ง แต่หลังๆมาเราเริ่มรู้สึกว่าเราไปนวดแล้วมันไม่หายปวดอะค่ะ และมันยังมีอาการหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีก ถึงขั้นที่แบบ เราต้องกินยาแก้ปวดเกือบทุกวัน ถ้าไม่อย่างนั้นคือเราไม่สามารถนั่งทำงานได้เลย ก็เลย คิดว่า เอ๊ะ เราต้องหยุดแล้วนะ เพราะว่าเราพึ่งยามากเกินไป ก็เลยหยุดค่ะ แล้วก็ลองหาวิธีใหม่ๆ ที่จะสามารถรักษาอาการเนี้ยได้อย่างหายถาวร เพราะกลัวว่าวันหนึ่งอะค่ะ ถ้าเกิดเราต้อง หยุดจากงานตรงนี้ไปอะค่ะ เนื่องจากอาการของเรามันหนักมากขึ้นทุกที เราจะทำยังไง เราจะใช้ชีวิตยังไง เพราะหลังๆมาเนี้ยค่ะ เริ่มรู้สึกมีอาการแบบ ชาที่ปลายนิ้วก้อยอะค่ะ แล้วก็เผอิญก็ไปเจอเพื่อนคนนึง เพื่อนคนนี้ก็แนะนำให้เรามารักษาที่นี่ดู เพราะว่าเพื่อนคนนี้ก็มีอาการคล้ายๆกับเราเลย แล้วก็ได้รักษาที่เนี่ยค่ะจนหาย แต่เพื่อนเตือนเราแล้วนะคะว่าเฮ้ย มันเจ็บนะ เราต้องทนเจ็บได้ เราก็แบบ โอเค ก็ต้องทนนะคะ เพราะว่าเราอยากหายมากๆอะ พอเราได้รักษาครั้งแรกไปใช่ไหมคะ อาการปวดของเราอะค่ะ มันหายไปเลยนะคะ 2 สัปดาห์ แล้วมันก็กลับมาอีก แต่ว่าทางคลินิกอะค่ะ เขาได้แจ้งเตือนล่วงหน้าแล้วว่ามันอาจจะมีอาการแบบนี้กลับมาอีกนะ เราก็โอเคค่ะ พอเราได้รักษาครั้งที่ 3 ไปอะค่ะ อาการปวดไมเกรนของเราคือมันหายไปเลยค่ะ แต่ก็อาจจะมีแบบช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงคอประมาณนี้ค่ะ ที่แบบยังมีอาการปวดอยู่ จนเรารักษาครบ 7 ครั้ง บอกเลยค่ะว่า ทุกวันนี้มีความสุขมากๆ คือเราสามารถกลับไปทำงานได้อย่างเต็มที่อะค่ะ เพราะว่ามันไม่ปวดแล้วอะค่ะ มัน คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ